มาเข้าสู่ช่วงภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่ค่ะอาจารย์จินตนาวัชรโพธิกรเมื่อวานนี้ดิฉันไป เรียนโรงเรียนสร้างสุขสูงวัยนะคะของโรงพยาบาลบุรีรัมย์ดิฉันเป็นผู้สูงอายุแล้วนะคะไปเข้าเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุโอ้ยแฟนๆอาจารย์จินนี่เยอะมากนะคะชอบค่ะบอกว่าเสียงหวานน่ารักแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษเนี่ยผู้สูงวัยเราก็ไม่ธรรมดานะคะเราก็ใฝ่รู้ใฝ่เรียนเหมือนกันถึงแม้จะอายุมากก็ตามค่ะอ่ะวันนี้อาจารย์จินนี่จะนำคำศัพท์เกี่ยวกับภาพยนตร์มาฝากนะคะไปฟังกันค่ะ ภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่
สวัสดีค่ะ Good morning สวัสดีนะคะ เช้าวันหยุดของใครหลายๆคนค่ะ แต่ว่าบางท่านเนี่ยก็ยังต้องไปทำงานอยู่นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ฟังที่ต้องไปทำงานอยู่นะคะ จินก็ทำงานเหมือนกันค่ะ จำไม่ได้แล้วว่า มีวันเสาร์อาทิตย์ตอนไหนนะคะ แต่เอาเป็นว่าขอให้ทำงานอย่างมีความสุขแล้วกันนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยเอาละค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดท่านผู้ฟังท่านไหนที่ เป็นคอดูหนังนะคะ จะรู้ว่าช่วงนี้กำลังมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ต้องบอกว่าขึ้นหลักแตะรายได้หนึ่งร้อยล้านแล้วนะคะ นั่นก็คือเรื่องวิมานหนามนั่นเองค่ะ ซึ่งอาจารย์จินนี่ก็ยังไม่ได้ไปดูเหมือนกันค่ะ จนแล้วจนเล่าอยากไปดูมากๆนะคะ เพราะว่า ได้ยินนักศึกษาเล่าให้ฟัง แล้วก็ เห็นจากคลิปต่างๆที่เป็นสปอยหนังนะคะ ว่าเป็นหนังดีมากๆอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นหนังที่ พูดในเรื่องของสิทธิของ แอล จี บี ที คิว นะคะ หรือว่ากลุ่ม ที่เป็น รักเพศเดียวกันนะคะ ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้เนี่ยโลกเราเป็นเปิดกว้างนะคะ ความรักเป็นสิ่งสวยงาม ไม่ว่าจะเพศไหนนะคะ เราก็สามารถที่จะมีความรักส่งต่อความรู้สึกดีๆให้กันได้นะคะทีเนี้ยก็มีนักศึกษามาถามอาจารย์จินนี่ว่า อาจารย์ขา เนี่ยมันมีคำว่าหนังเยอะแยะมากมายเลยในภาษาอังกฤษ อย่างเช่นคำว่า movie คำว่า film คำว่า cinema อย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆเขาก็สงสัยว่าแล้วมันจะใช้คำว่าอะไร มันต่างกันยังไงคะ หนูไม่เข้าใจเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจินก็เลยหยิบประเด็นนี้มาคุยกันค่ะเชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายๆท่านก็น่าจะเคยได้ยินคำเหล่านี้ที่นักศึกษาจินถามเหมือนกัน เรามาดูที่คำแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือคำว่า movie ค่ะ movie จะสะกดด้วยตัว M O V I E ค่ะ ออกเสียงว่า movie ตัวนี้จะมาจากคำว่า motion picture ค่ะ motion เนี่ยหมายถึงอะไรที่มันเคลื่อนไหว มัน motion picture ก็คือภาพเคลื่อนไหว ส่วนใหญ่คำว่า movie อะค่ะ ต้องบอกว่าคนอเมริกันเนี่ยชอบใช้นะคะ อย่างที่จินเคยพูดไปนานแล้วล่ะค่ะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะมีอังกฤษแบบอเมริกันใช้ แล้วก็อังกฤษแบบที่คนอังกฤษใช้นะคะ อย่างคำว่า movie เนี่ยก็คือคนอเมริกันนิยมใช้ค่ะ ก็จะมีความหมายว่าหนังภาพยนตร์ทั่วๆไปเลยค่ะ ที่ออกฉายทั่วไป ทีนี้ก็มาถึงคำว่า film นะคะ film สะกดด้วยตัว F I L M ค่ะ F I L M ฟิล์มตัวนี้คืออะไร ฟิล์มก็คือแผ่นหนัง หรือว่าฟิล์มถ่ายรูปนั่นเองค่ะ ที่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้เก็บ motion picture หรือว่า movie นั่นเองค่ะ ฟิล์มเนี่ย คนอังกฤษนิยมใช้ค่ะ หรือว่าชาว British นั่นเอง นิยมใช้คำว่าฟิล์มเหมือนกันค่ะ มีความหมายว่าหนังภาพยนตร์ได้เช่นกัน แต่ว่าโดยนัยยะของมันเนี่ยก็จะหมายถึงหนังแนว art art อินดี้นิดหนึ่งนะคะ และมาที่คำที่สามค่ะ นั่นก็คือคำว่า cinema cinema ตัวนี้จะสะกดด้วยตัว C I N E M A ค่ะ cinema ตัวนี้จะมาจากภาษากรีกนะคะ แปลว่า movement movement แปลว่าการเคลื่อนไหวค่ะ อาจจะรวมไปถึงการทำภาพยนตร์ด้วยนะคะ กระบวนการทำภาพยนตร์ แต่ว่าใช้ในเชิงสถานที่ที่ถ่ายหนังหรือว่าภาพยนตร์นั้นๆนะคะ นั่นก็คือโรงหนังค่ะ อันนี้จะคล้ายกับคำว่า theater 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 จะแปลว่าโรงหนังค่ะ แต่ว่ามันก็สามารถที่จะใช้ในความหมายว่าการแสดงสดได้ด้วย อย่างเช่นการแสดงละครเวทีนั่นเองค่ะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะพูดคำว่า ฉันอยากจะไปดูหนังเป็นภาษาอังกฤษ เราก็จะสามารถพูดได้ว่า I want to go to the movie. I want to go to the movie. หรืออีกประโยคนึงนะคะ I want to see the movie. I want to see the movie. ฝรั่งค่ะ เขาจะใช้คำว่า go หรือ see แทนความหมายว่าดูก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดท่านผู้ฟังอยากจะชวนเพื่อนไปดูหนังนะคะ เราก็สามารถพูดว่า Let's go to the cinema. Let's go to the cinema. ไปโรงหนังกันเถอะ แต่ว่าถ้าอยากจะชวนเพื่อนไปดูที่บ้านนะคะ ก็จะพูดว่า Do you want to watch a film with me? Do you want to watch a film with me? สนใจอยากจะไปดูหนังกับฉันไหม เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ว่ากันด้วยเรื่องของ movie film cinema ต่อไปเราก็เข้าใจความแตกต่างแล้วนะคะ จะได้ใช้กันอย่างถูกต้องไม่ผิดพลาด เอาเป็นว่าชอบใช้อะไรก็เลือกใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น movie film cinema ก็ใช้ภาษาอังกฤษให้ถูกต้องแล้วก็ใช้อย่างมีความสุขด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าอายที่จะพูดภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคนสามารถที่จะสื่อสารแล้วก็พูดภาษาอังกฤษได้ค่ะ ขอให้เราตั้งใจแล้วก็มั่นใจค่ะ กล้าๆเลยสำหรับวันนี้หมดเวลาอาจารย์จินนี่แล้วนะคะ Thank you so much and then we'll see you next time. Bye.
ขอบคุณอาจารย์จินนี่นะคะ